เงินดิจิทัลรอบ 2 แจกเงิน 10,000 บาท เปิดลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตรอบใหม่สำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน รอลุ้นกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 กับแอดมินบายดอกหญ้า channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมินมีข่าวสารสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมก็คือ ความคืบหน้าของเงินดิจิทัลเฟส2นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็ขอเน้นย้ำนะคะสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินนะคะในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นี้นะคะ ก็คือนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้พิการนะคะ ที่เป็นรอบเก็บตกจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะจำนวน 64,892 คนนั่นเองนะคะ โดยจะมีจำนวนผู้พิการ 5,052 คน กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั้นจำนวน 59,840 คนค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าให้คุณผู้ชมที่อยู่ใน 2 กลุ่มนี้นะคะ เร่งดำเนินการทำเรื่องให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 18 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินในวันที่ 21 พฤศจิกายนค่ะ แต่หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่ใน 2 กลุ่มนี้ไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 12 พฤศจิกายน และวันที่ 18 พฤศจิกายนนั้น ก็ยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะจ่ายเงินในรอบวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ค่ะ ก็ขอให้เร่งดำเนินการนะคะ ไปต่อบัตรของผู้พิการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 หรือผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนและแก้ไขบัญชีนะคะ ภายในวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ และจากข่าวสารจากทางภาครัฐนะคะ หากท่านไม่สามารถดำเนินการแล้วเสร็จให้ทันในรอบเก็บตกครั้งที่ 3 นั้นนะคะ ทางรัฐก็จะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เลยนะคะ และถือว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นไม่ประสงค์ที่จะรับเงินภายใต้โครงการค่ะ ดังนั้นขอให้รีบเร่งแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทให้ทันเวลาค่ะ จากนั้นเรามาอัปเดตเงินดิจิทัลเฟส2กันนะคะ ความคืบหน้าของการลงทะเบียนแจกเงินดิจิทัลเฟส2หลังก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังนะคะ เปิดให้ผู้ที่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา มีจำนวนผู้ลงทะเบียนถึง 36 ล้านรายนะคะ แต่ยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเช่นเดียวกันนะคะกับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาทรอบใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ โดยนะคะต้องรอคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ก็ได้ดีเดย์วันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ เตรียมถกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่า ได้หารือกับนายพิชัย ชุนหวชิระนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรมว.คลังนั่นเองค่ะ รวมทั้งหน่วยงานเศรษฐกิจโดยมีข้อสรุปว่า รัฐบาลจะนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมค่ะ ทั้งมาตรการระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของของขวัญปีใหม่ ขณะที่โครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่จะอยู่ภายใต้การหารือของคณะกรรมการชุดนี้ด้วยค่ะ ก็คงต้องรอลุ้นกันอีกทีในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะคะว่าสรุปอย่างเป็นทางการนะคะในการประชุมนั้นจะออกมาว่ายังไงบ้างนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนในวันไหนที่ไหน และกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟนที่ลงทะเบียนไปแล้วผ่านแอปทางรัฐนั้น จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทเมื่อไหร่ แอดมินก็ฝากให้คุณผู้ชมช่วยกดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ ที่แอดมินนำมาอัปเดตนั่นเองค่ะ หากมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆอย่างไร แอดมินจะรีบนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันทีค่ะ และข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ